นจ้าลูกค้าแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นเดทฤดูหนาวนะจ๊ะ <laughs> เดทฤดูหนาวนะแต่ยังออกแฟนซีออกฟูๆเหมือนกันราคาตัวนี้เท่าไหร่วะ 7,000 ปะ 7,500 บาท ถ้าเป็นแบบฤดูร้อนนะแบบบางนะลูกค้า พุ่งไปอยู่ประมาณ 13,000 แล้ว 13,000 ถ้าเป็นของเกาหลีรุ่นบางอ่ะจะอยู่ที่ 17,000 ล่ะ 17,000 ค่ะพี่รุ่นนี้ ถูกกว่ากัน 10,000 นะถูกกว่ากัน 10,000 เป็นรุ่นแฟชั่นฤดูหนาวก็คือจะมีติดพวกผ้าแบบผ้าที่มันออกหนาขึ้นนะพี่อย่างเช่นลูกฟูกกำมะหยี่นะคะแนวแบบผ้ายืดสเวตเตอร์แนวผ้าทวิตนะคะอย่าเพิ่งตกกระใจว่าเป็นแฟชั่นฤดูหนาวประมาณไหนเดี๋ยวรอดูทรงดูแบบก่อนสวยนะ 7,500 อ่ะเริ่มเลยแล้วกันลูกค้ามาตัวแรกนี่ผ้าทวิตนะคะเดทแฟชั่นผ้าทวิตลูกค้า เป็น feel แบบลูกคุณเหมือนกันนะ <laughs> รอแอดมินตอบแชทได้เลยได้เลย <laughs> น้องแอดมินว่างกันไหมลูกตอบแชทให้พี่ๆเขาหน่อยเลยเอาหุ่นเด็กมาลูกหุ่นเด็กเราอยู่ไหม หุ่นเด็กเราอยู่ไหมลูกเอาหุ่นเด็กมาใส่ให้แม่ๆเลยนะคะเนี่ยผ้าทวิตแบบนี้ลูกค้า ซูมได้ไหมอยากให้เห็นผ้าใกล้มากผ้าใหม่มากลูกค้า ผ้าใหม่มากเลย นะคะเนี่ยหรือจะเป็นทรงที่มันแบบ winter นิดนึงทรงก็คือแบบว่าแขนยาวประมาณนี้ ก็ยังมีความเจ้าหญิงเจ้าใดอยู่ลูกค้า อันนี้80โลเนาะอ่ะลูกค้ารุ่นนี้80กิโลค่ะรุ่นนี้80กิโลเนี่ยราคาทรงประมาณเนี้ยไว้ขายช่วง winter ก็ได้นะ ช่วง winter ก็ได้นะอุ๊ย fur ตัวแม่มากนี้โชว์ไปยัง ขออีกรอบหนึ่งเพิ่งเห็นตัวแม่มากอันนี้ไม่ใช่ตัวแม่นะอันนี้เป็นตัวลูก เสื้อชุดนี้ก็คือเป็นตัวลูกเลย 7,500 บาทวันนี้ใคร F ลูกที่พลอยโชว์พลอยให้ส่วนลดหน้าไลฟ์เลย500 บาทเหลือ 7,000 ถ้วนนะเหลือ 7,000 ถ้วนนะแม่นะใครเอาลูกรีวิวเอาง่ายๆแม่ไม่ต้องลุ้นเอาลูกรีวิวก็คือไม่ต้องลุ้นค่ะได้งานตามที่โชว์เห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ยังออกฟุ้งฟิ้งเหมือนเดิมลูกค้ายังมีผสมติดงานฟุ้งฟิ้งเหมือนเดิมเดทเด็กแฟชั่นฤดูหนาวนะคะนี่มีสไตล์พวกแบบว่าไหมพรมด้วยนะแต่หลักๆอ่ะส่วนใหญ่จะออกไปทางพวกเนี่ย fur เวอร์งานแบบว่าผ้าแบบกึ่งสเวตเตอร์นิดนึงแล้วก็เป็นพวกเจ้าหญิงเนี่ยมีเจ้าหญิงมาครบแล้วนะเจ้าหญิงมาตั้งแต่ต้นกระสอบแล้วนะเอลซ่าเจ้าหญิงอันนี้เจ้าหญิงอะไรโซฟีโซเฟียโซฟีโซอะไรนะเขาชื่อโซอะไรนะ <laughs> กูบอกชื่อลูกค้าผิด เจ้าหญิงโซฟี <laughs> เจ้าหญิงโซเฟีย นะคะ80 โล 7,500 บาทอะรหัส CF มาเลยลูก
กระสอบรีวิวอ 01ค่ะกระสอบใหม่ออ่าง
ลูกรีวิวใครรับพิมพ์ออ่าง01นะคะนี่พาลูกฟูกใครเอาลูกที่พลอยโชว์นะออ่าง01แม่แม่บ้านไหนจะเอาลูกใหม่พิมพ์ออ่าง02ได้เลยนะคะใครจะ F ลูกใหม่นะลูกค้านะพิมพ์ออ่าง02ได้เลยนะคะเจ้าหญิงเจ้าอะไรเห็นไหมยังมีมาอยู่เลยลูกค้างานฟูฟูเจ้าหญิงนะคะอลังอลังมีผสมค่ะแล้วก็จะเป็นสายแบบลูกคุณก็มีนะลูกคุณก็เหมือนที่พลอยโชว์ไปตอนต้นกระสอบพวกแบบว่าผ้าทวีต ทรงประมาณเนี้ยน่ารักน่ารักเด็กเล็กเด็กโตผสมกันหมดเลยค่ะลูกค้าลิขสิทธิ์การ์ตูนเนี่ยไปลุ้นได้เพราะว่าอันนี้ยังเป็นงานเกาหลีเนาะอันนี้ของเกาหลีนะลูกค้านะอุ๊ยน่ารักมากแกไปโชว์คู่ไก่นี่เลยนะใส่คู่ไก่ตัว fur อะ ทรงประมาณคล้ายๆกันเลยใครเอาลูกรีวิวพิมพ์ออ่าง01ใครเอาลูกใหม่พิมพ์ออ่าง02เลยค่ะนะคะเห็นทรงแล้วนะแม่นะบางคนอาจจะแบบหูยฤดูหนาวมันเป็นแนวใด <laughs> มันเป็นแบบไหนวันนี้มาให้ดูแล้วเนี่ยน่ารักไซส์มีตั้งแต่จริงๆตัวเนี้ยจะออกเด็กโตเยอะนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะไซส์ 80-90 มีผสมอยู่แล้วก็ไซส์100ขึ้นอาจจะเยอะหน่อยนะคะไซส์100ขึ้นจะเยอะนิดนึงนะคะงาน80กิโลมีแค่3ลูก3ลูกรวมลูกรีวิวลูกค้าแอนนาเอลซ่าอย่างเงี้ยมีค่ะมีผสมแล้วก็มีอย่างเงี้ยเดทแฟชั่นแบบเหมือนงานผู้ใหญ่เลยลูกค้า feel คอบัวน่ารักน่ารัก feel คอบัวงานคอบัวแบบนี้กระโปรงเดทกระโปรงแบบนี้นะคะ80กิโลนะ80กิโลใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้รีวิวงานเดทเด็กแล้วนะแม่นะมาถึงคิวน้องเดทเด็กแล้วนะคะเดทเด็กแฟชั่นของเกาหลีนะเดทแฟชั่น winter นะคะใครรับลูกรีวิวเหลือ 7,000 ถ้วนราคาดีนะเพราะปกติเดทเด็กอะแม่จ๋าเดทเด็กล้วนๆแบบนี้ราคาเขามาสูงอยู่แล้วแต่รุ่นนี้ก็คือจะติดผ้ากึ่งหนานิดนึงนะคะติดผ้ากึ่งหนานิดนึงนะลูกค้านะใครที่ชอบก็คือ F ได้เลยลิขสิทธิ์ยังมาครบ ลูกค้าลิขสิทธิ์ยังออกดีพวกเจ้าหญิงนะเจ้าหญิงเจ้าไรออกน่ารักสีน่ารักนะลูกค้านะ 7,500 บาทเท่านั้นเอง 7,500 บาทนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยนี่ใจจิ๋วแป๊บนึงน่ารักมาก ไซส์อะไรวะหาก่อนเนี่ย made in Korea แท้ๆเลยลูกค้า made in Korea ด้วยนะงานผ้าเกาหลีนะลูกค้านะผ้ากึ่งหนาทุกอย่างเลยผ้าสเวตเตอร์ผ้าทวิต นะคะ เนี่ยแต่งลูกไม้ระบายน่ารักน่ารักลูกค้า7,500 บาทนะคะ 7,500 บาทมันจะเป็นพวกเดทแนวแฟชั่นผสมด้วยนะเดทแฟชั่นแบบเหมือนใส่เที่ยวๆได้อะเนี่ยอย่างนี้สไตล์นี้น่ารัก ลูกค้าอุ๊ยเหมือนไอตัวสีนี้เลยไอไม้ตัวนี้โชว์ซีทรงเดียวกันเลยทรงคล้ายๆกันเลย 7,500 รีวิวลดเหลือ7ถ้วนใครจะ F รีวิวมาเลย F มาใครจะ F รีวิวพิมพ์ออ่าง01ใครเอาลูกใหม่ออ่าง02อันนี้เปิดล็อตใหม่แล้วลูกค้าสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องตามสเปคของเขาเลยตัวเนี้ยนะคะลูกค้าขาแม่แบบว่าไม่ทัน 27G หรือว่าเปิด 27G ไปแล้วไม่เป๊กลองดูตัวนี้ได้นะมันจะออกฟูๆเหมือนกันนะคะลูกค้าออกฟูๆเจ้าหญิงเจ้าหญิงมีผสมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนขึ้นหุ่นให้เรื่อยๆแม่ตัวนี้ใส่หุ่นแล้วยิ่งสวยน่ารักนะคะอันนี้ขนาดว่ายังไม่ซักนะแต่พอเห็นทรงอยู่เนาะแม่เนาะยังไม่ได้ซักยังไม่ได้รีดนะพอเห็นทรงอยู่สไตล์คอบัวมาอีกแล้ว นั่งติดกระดุมอยู่นานสไตล์คอบัวน่ารักน่ารักผ้าทวิตนะคะงานฟูฟู เจ้าหญิงเจ้าหญิงประมาณกี่ตัวถ้าเดทเด็กรุ่นนี้ คอยเช็คจำนวนให้แป๊บหนึ่งคอยดูจำนวนให้ก่อน นะคะ คอยดูจำนวนให้ก่อนลูกค้าจำนวนมันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะแต่อาจจะไม่เยอะเท่ารุ่นแบบรุ่นฟูฟู นะคะเนี่ยสไตล์แฟชั่นใส่เที่ยวได้นะออกเยอะลูกค้าเหมือนที่เห็นเลยคอบัว feel คุณหนู น่ารัก feel คุณหนูจะเยอะหน่อยแต่ว่าจะเป็นแบบ feel เจ้าหญิงเจ้าหญิงอาจจะไม่ค่อยมากนะลูกค้านะก็มีฟูฟูผสมเดี๋ยวพลอยขึ้นฟูฟูให้แต่เป็นสไตล์แบบเดรสใส่เที่ยวอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยก็ออกเยอะแต่ถ้าชอบไอตัว102ธรรมดานะลูกค้านะตัว102ธรรมดามันจะเป็นแบบว่า ผ้าบางเลย cotton cotton ลายลาย cotton พิมพ์ลายอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า ไม่เคยเห็นรีวิวกันแน่นอนตัวเนี้ยไม่ค่อยได้เปิดเลยลูกค้า นะคะไม่ค่อยได้เปิดเลยพี่ตัว102เนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนะหาจำนวนให้ลูกค้าก่อนนะ ตกประมาณอันนี้ที่ลูกค้ารีวิวมานะ หาก่อนเอาที่ลูกค้ารีวิวมาให้เลย ลูกค้าเคยรีวิวกันมานะเดี๋ยวนะบวกก่อนบวกก่อน ตกประมาณ 200 กว่าลูกค้า นะคะรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะลูกค้านะตกประมาณ200กว่าตัวค่ะลองหารเฉลี่ยต้นทุนดูนะลูกค้าลองหารเฉลี่ยต้นทุนดูอุ้ยอันนี้น่ารักมากนี่เป็นทรงเอี้ยมแบบนี้ เป็นทรงเอี้ยมแบบนี้เลย 7,500 บาทนะคะแฟชั่นเดทเด็กหนูเลื่อนราวไปทางไหนได้มันเบี้ยวฝั่งไหน ต้องเลื่อนไปฝั่งนี้โอเคนะคะใส่หุ่นขึ้นหุ่นแล้วน่ารักลูกค้าเป็นสไตล์นี้จริงๆมันมีแบรนด์ผสมด้วยนะแต่พลอยไม่ได้อ่านแบรนด์เลย <laughs> พลอยไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยเดี๋ยวตัวไหนแบรนด์ตะโกนออกมาเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะเนี่ย ลูกค้าสไตล์ผ้าประมาณนี้ผ้าลูกฟูกผ้ากำมะหยี่ผ้าทวิตนะคะเอาตัวทวิตน่ารักน่ารัก เยอะเลยลูกฟูกก็มีลูกค้า feel ใส่เที่ยวก็ได้นะ feel ใส่เที่ยวได้นะตัวนี้แต่จะเป็นแฟชั่นแบบว่าบางทีแบบทรงเขาจะออกไปทางฤดูหนาวฤดูหนาวนิดนึงนะคะลูกค้าออกไปทางฤดูหนาวนิดนึง ลายสกอตมา ลูกค้าเด็กเล็กเด็กโตผสมกันเลยนะคะ เนี่ยจริงๆผ้าสวยมากเลยนะผ้าใหม่มากลูกค้างานตัวเนี้ยผ้าใหม่มาก ไม่ค่อยติดแบบผ้ายืดแบบธรรมดานะตัวเนี้ยคือเดทแบบใส่ออกบ้านอย่างเดียวเลยแม่ คือเป็นเดทแบบเดทแฟชั่นใส่ออกบ้านอย่างเดียวเลยถ้ารุ่นเนี้ยที่ออกนะของเกาหลีอ่ะ ใส่อยู่บ้านไม่ได้นะเพราะว่าแบบสวยเกิน มันสวยเกินใส่อยู่บ้านไม่ได้ต้องใส่เที่ยวเท่านั้น ใส่เที่ยวเท่านั้นนี่ ดูเห็นไหมทรงเหมือนงานผู้ใหญ่เลยลูกค้าน่ารักออ่าง01ออ่าง02นะคะ ลูกใหม่02ลูกรีวิวออ่าง01ค่ะลูกรีวิวก็คือได้งานตามที่โชว์เลยได้งานตามที่โชว์ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้พลอยบอกเลยว่าสภาพดีจริงๆอันนี้มันการ์ตูนอะไรอ่ะ ไซส์110นะพวกแบบลิขสิทธิ์การ์ตูนอย่างเงี้ยมีออกนะลูกค้านะ มีออกมีออก ถือเป็นการเปิดทำรีวิวของล็อตใหม่ด้วยเลยเนี่ยไซส์110นะคะไซส์110ไซส์100ขึ้นประมาณนี้เยอะนะลูกค้าประมาณนี้ไซส์100ขึ้นเยอะเลยนะคะใครจะรับลูกรีวิวรหัสปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วเดทเด็กวันนี้พร้อมเสิร์ฟแค่3ลูกนะคะลูกค้าเดทเด็กมีของแค่3ลูกนะ เดทเด็กมีของแค่3ลูกนะแม่แม่ใครดูอยู่ F ลูกรีวิวเหลือ 7,000 ถ้วน F ลูกใหม่ 7,500 เลือกได้เลยค่ะอยากได้ลูกรีวิวหรือลูกใหม่เอาเลยลูกค้าสวยแน่นอนของเกาหลี นะคะสวยแน่นอนสวยแน่นอนรวมบางเด็กตอนนี้ก็หมดลูกค้ารวมบางเด็กตอนนี้ จะเหลือแค่ตัวป้ายโกดแล้วปะ จะเหลือแค่ตัวป้ายโกดแล้วลูกค้าจ๋า จะเหลือแค่รุ่นโกดแล้ว โกจะเหลือเป็นรุ่น299กับตัวเกรด B เนาะนะคะแล้วก็อุ้ยมี FJ ลูกค้ามีรวมบาง FJ อ่ะเหลือลูกเดียวนะ หลุดหลงหลงมา หลงหลงมานะรวมบาง FJ 148A ค่ะ 13,000 บาทมีนะลูกค้าหลุดมา1ลูกสุดท้ายใครจะเอาทัก inbox ไปได้เลยนะคะดิสนีย์จ้าเนี่ยลิขสิทธิ์มีลูกค้าแล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าบางทีเป็นป้ายแบรนด์ของเกาหลีเขานะ ป้ายทางเกาหลีราคา 7,500 จริงๆราคาลงนะเนี่ยใช่ไหม ตัวนี้เคยขายอยู่ประมาณ 8,000 กว่า 7,900 ประมาณนี้เต็มที่ ราคาลงนะลูกค้าแปลว่าควรรีบซื้อมากๆควรรีบซื้อควรรีบเอาแล้วงานสวยด้วยจะไม่ค่อยออกเดทแบบ ไก่กานะไอออกเดทน่ารักเลยเดทแฟชั่นเลยนี่โชว์ให้ดูแบบว่าเกือบทุกตัวเลยนะแม่นะโชว์ให้ดูเกือบทุกตัวเลยแฟชั่นใส่เที่ยวเลยค่ะพี่น่ารักสไตล์คาเฟ่เหมือนกันนะแต่ว่าผ้าจะไม่ใช่ผ้า cotton บางนะเหมือนรุ่น 17,000 ถ้ารุ่น 17,000 อ่ะจะเป็นแฟชั่นบาง cotton บางนะคะรุ่นนี้ก็จะมีความหนาขึ้นมาแบบนี้นะลูกค้านะเป็นทรงเป็นทรงมากขึ้นคอบัว งานเจ้าหญิง งานลิขสิทธิ์นะคะงานฟูงานอลังผสมหมดทุกอย่างเลยลองดูนะเดี๋ยวตัวนี้พลอยจะตัดคลิปรีวิวย้อนหลังไว้ให้ลูกค้าเดทเด็ก KR 102W ไองานเกล็ดๆอันนี้มีเห็นมีหลายเจ้าหญิงแล้ว เห็นมีหลายเจ้าหญิงเลยนี่น่ารัก เนี่ยเราเคยมีลูกค้ามาหาของผู้ใหญ่ด้วยนะ อยากได้งานเดทผู้ใหญ่แบบเนี้ยแบบคอบัวเยอะๆหาไม่ได้อุ้ยน่ารัก เป็นแบบว่าของครอ สไตล์ของเกาหลีนะจ๊ะลูกค้าเดทเด็กตอนนี้จะเหลือแค่รุ่นนี้เลย only 27G เดี๋ยวรอราคา 27G นะ 27G ล็อตล่าสุดที่ของมาผิดสเปคอะลูกค้าเดี๋ยวพลอยเอามาเซลให้หน้าไลฟ์แต่ว่าเดี๋ยวหาวันก่อนเดี๋ยวหาวันมาเซลให้แล้วก็เดี๋ยวหาวันแบบว่าเปิดมันต้องเปิดให้ดูให้เห็นงานเนาะมันจะผสมเขาเรียกว่าล็อตเนี้ยมันจะผสมไอ้นี่แม่ ล็อตเนี้ยมันผสมกางเกงกับมันผสมกระโปรงมาด้วยมันจะไม่ได้เป็นเดทล้วน 27G เดี๋ยวรอราคาพิเศษหน้าไลฟ์นะจ๊ะโอนเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยลูกค้าพี่มิลินลีนินขอให้งานแบบได้ไปแล้วกรี๊ดนะเพราะว่าพี่เขาเอาลูกรีวิวไปใช่ไหมโอ้กรี๊ดแน่นอนนะคะรับรองว่าถูกใจใคร F239L ทันคือแบบเลิศ <laughs> เมื่อกี้ดีเลยอุ้ยอันนี้สวยจังล่ะแป๊บนึง อันเนี้ยเป็น feel แบบโลลิต้านะลูกค้า สวยนะเนี่ย feel แบบไอ้นี่เลยอ่ะ BNK ตื่น อุ๊ยอันอะไร <laughs> มีปกด้วย นี่มันเป็นคอตั้งอย่างนี้นี่ เดอะแฟตหรอ เป็นแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยหรอลูกค้าเดทเด็กตัวนี้นะคะ KR 102W นะคะเป็นแฟชั่นเด็กเดทเด็กแบบ winter นะแฟชั่น winter แต่ว่าเดทเด็กถ้าตัวไหนมองว่าจริงๆร้านฉันก็ขายได้นะสไตล์นี้แม่ๆไลได้อยู่โพสขายได้อยู่เอาไปซื้อตุนไว้เถอะราคาถูกมาก 7,500 บาทเท่านั้นเองลูกค้าราคาล็อตนี้ยังถือว่าโอเคนะโอ้ไม่ดีดไป 8-9 พันราคาเลิศใครจะเอาเอาเลยมีแค่3ลูกนะ2ลูกใหม่1ลูกที่โชว์หน้าไลฟ์นะคะใครจะเอาหมดเลยก็เดี๋ยวทักไปหลังบ้านได้หรือจะ F มาหน้าไลฟ์เลยก็ได้รหัสปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วลูกใหม่ออ่าง02ลูกรีวิวออ่าง01ค่ะ นะมีตัวไหนต่อลูกค้าเดี๋ยวพลอยจะเปิดเป็นตัว เอาตัวไหนก่อนดีวะเอาเป็นแจ็คเก็ตดีกว่า เดี๋ยวขอว้าไปฝั่งแจ็คเก็ตก่อนลูกค้า KR 063แจ็คเก็ตไม่ค่อยได้เปิดเลยลูกค้ามาหาแจ็คเก็ตกันเยอะมากแต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวให้ชมพวกแจ็คเก็ตบางๆนะแจ็คเก็ตบางๆใส่คลุมมีไหมมีใครอยากดูไหมแม่ นะขายลงตลาดอะแจ็คเก็ตบางๆจริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้ลงตลาดนั้นตัวนี้ก็มีลูกค้าขึ้นห้าง มีลูกค้าขึ้นห้างเล่นอยู่นะเวียนเอาเรื่อยๆนะคะเลยแวะเอามาเปิดก่อนละกันลูกค้าไหนๆล็อตนี้ยังมีทันเหลือทัน <laughs> ยังเหลือทันเอามารีวิวเลยแล้วกันนะ063 KR เดี๋ยวเปิดต่อให้เลยลูกค้า นะคะเดี๋ยวเปิดต่อจากงานน้องเดทเด็กตัวนี้ให้นะคะย้ำอีกรอบนะลูกค้าว่าเดทเด็กรุ่นเนี้ยพลอยมีของแค่3ลูกนี่ผ้าทวิตน่ารักมากเนี่ยลูกค้านี่ผ้าทวิตไม่ออกเดทธรรมดานะอันนี้คือเดทใส่เที่ยวอย่างเดียวเลยแม่เดทใส่เที่ยวจริงๆค่ะพี่เดทอยู่บ้านไม่ได้นะ <laughs> เดทใส่อยู่บ้านไม่ได้นะเพราะว่าสวยเกินไป สวยเกินไป 7,500 บาทงาน80กิโลนะคะ 7,500 อุ๊ยเอาจริงเดทเด็ก 27G ลูก45โล 6,500 ใช่ไหมอันเนี้ย80โล 7,500 แรงมากนะ อันนี้มีกระโปรงผสมด้วยเหรออ่ะนี่เมื่อกี้นี่เจอเสื้อน่าจะเอามาเซ็ตกันได้ นะคะอันนี้80โลนะลูกค้านะ 7,500 บาทฟังราคาไม่ผิดงานราคาลูกใหญ่นะอันนี้นะลูกค้าของเกาหลี อุ๊ยอันนี้ น้องการ์ตูนชื่ออะไรไม่รู้อ่ะป้ายน่ารักมากลูกค้าของเกาหลีนะคะของเกาหลีนะ มีฟูฟูมีฟุ้งฟิงผสม นะคะขึ้นหุ่นขึ้นไม้แล้วแบบว่าน่ารักอันนี้จะออกสไตล์แบบใส่เที่ยวใส่ออกบ้านประมาณเนี้ยแม่ เน้นแบบใส่ออกบ้านนะอาจจะไม่ค่อยออกเจ้าหญิงแบบ เยอะเนี่ยมันจะออกสไตล์ประมาณเนี้ยเห็นไหมใส่เที่ยวใส่ไปคาเฟ่อะค่ะ จะออกสไตล์ประมาณเนี้ยทรงแบบอย่างเงี้ยทรงแบบที่พอใส่หุ่นให้ดูจะออกเยอะหน่อยนะคะแล้วก็มีแบบฟูฟูผสมนั่นแหละลูกค้า ใส่เที่ยวเลยประมาณนี้อ่ะลูกใหม่มีค่ะพี่ลูกใหม่มีนะออ่าง02นะคะแล้วก็ลูกที่โชว์ยังว่างนะแม่บ้านไหนไม่อยากลุ้นกลัวเปิดแล้วอุ้ยมันเป็นอะไรอีกอะไรอย่างนี้ F ลูกรีวิวก็ได้นะคะหรือว่าเอาลูกใหม่ก็ได้เพราะว่าลูกใหม่น้องจะเหลือแค่อ๋ออันนี้ล็อตเดียวกันนะถ้าลูกใหม่ล็อตเดียวกันก็จะมีแค่อุ้ยอันนี้มันเป็นใส่ยังไงวะเนี่ยน่ารักจังเลยมันเป็นยังไงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ มันเป็นอย่างนี้เหรออ๋อ นี่ luxury girl มาก สวยไหมเป็นหนังแล้วแต่ง fur ใครจะ F ลูกรีวิวอ่ะเหลือจาก 7,500 เหลือ 7,000 ถ้วนนะพี่ถ้า F ลูกที่หนูโชว์นะออ่าง01ค่ะใครจะ F ลูกที่พลอยโชว์นะออ่าง01 7,500 เหลือ 7,000 ถ้วน นะคะ 7,500 เหลือ 7,000 ถ้วนแม่ไปดูดีๆบางทีลิขสิทธิ์ดิสนีย์นะเนี่ยสวย สวยนะนี่เอวยืดเอวจำลิขสิทธิ์ดิสนีย์แล้วเป็นแบบ made in Korea นะดิสนีย์ของ Korea นะแม่นะ Alice in Wonderland สวยไหมพี่ บางทีลูกค้าจะแบบว่าเฮ้ยหน้าหนาวมันเป็นแบบไหนหน้าหนาวกลัว <laughs> ใช่ไหมหน้าหนาวเราจะกลัวไว้ก่อนนะพี่นะแต่ว่าวันนี้พลอยเอามาเปิดให้เห็นทรงให้เห็นแบบแล้วบางทีน้องก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่ายังไงดี <laughs> นะโรงงานเขาก็มาแบบแฟชั่นเดทนะคะ winter เราก็นี่แหละนะคะแฟชั่น winter ให้เห็นเลยเพราะว่าตัว KR ของเกาหลีมันจะไม่เหมือน 27G เลยพี่มันจะไม่เหมือน 27G ถ้า 27G จะเน้นฟูฟูเจ้าหญิงแบบเวอร์เวอร์เนาะแต่พอเป็นเดทเกาหลีเดทเด็กของเกาหลีเกรดเองเนี้ยจะไปสไตล์แฟชั่นแบบเนี้ยแต่เป็นผ้า cotton นึกออกปะ จะเป็นแฟชั่นแบบเนี้ยแต่เป็นผ้า cotton แต่พอเป็นกึ่งพอเป็น 102W จะเป็นผ้าพวกแบบลูกฟูกอ่ะเดี๋ยวพลอยซูมให้ดูใกล้ๆจะเป็นผ้าแบบลูกฟูก ลูกฟูกบ้าง ทวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ข้างหลังน่ารักมากลูกค้าเดี๋ยวโชว์ทรงให้ดูอ่ะหนูลากอันนี้ไปเลยลูก เดี๋ยวโชว์ในไม้ให้ดูตัวไหนเวอร์เวอร์อลังอลังนะแม่นะเอาไว้ไลฟ์ขายหรือแบบไปโพสต์ก็ได้นะคะทำไปโพสต์ขายก็ได้นะลูกค้านะเนี่ยงานเวอร์เวอร์อลังอลังลูกค้ามีออกแล้ววันนี้เดทเด็กแค่ 7,500 เองพี่จ๋าเดทเด็กแค่ 7,500 บาท นี่งาน fur แบบ เวอร์ไหม feel เหมือนไอ้นี่เลยอะแต่งงานในโรงแรมเหรอ <laughs> ใส่กันเวอร์เวอร์แบบนี้เลยอันนี้ก็คือแบบ feel ไปเดินอยู่ ฮอกไกโด น่ารักตัวนี้เหลือลูกใหม่อีกหนึ่งลูกแล้วก็ลูกที่โชว์ยังว่างนะคะลูกที่โชว์ยังว่างนะลูกค้า 7,500 บาทเดทเด็กของเกาหลีนี่แบรนด์นี่ลูกค้า งานลิขสิทธิ์ป้ายห้อยเลย 7,500 อันนี้สวยมากตัวเนี้ยโคตรน่ารัก พอเป็นแฟชั่นแบบ winter มันจะมีพวกผ้าทวิตแบบเนี้ยผสมด้วยนะคะลูกค้าเนี่ยน่ารักเห็นไหมผ้าวูทวิต แล้วแบบทรงอ่ะมันออกสไตล์แบบใส่เที่ยวเลยเนาะแม่เนาะใครที่เป็นแบบสายคาเฟ่อุ้ยแบบเนี้ยเยอะนะเนี่ยจ้ำแบบเนี้ยเยอะนะเมื่อตอนท้ายกระสอบก็มีไอ้นี่เนาะที่เป็นตัวเจ้าหญิงไอ้ Alice in Wonderland ใครจะเอาลูกรีวิวออ่าง01เลยนะลูกค้าใครเอาลูกใหม่ออ่าง02ลูกใหม่เหลือกี่ลูก เหลืออีกหนึ่งลูก นะคะลูกใหม่เหลืออีกหนึ่งลูกลูกค้าเดทเด็กเดทเด็กมีใครรับไหมจ๊ะนี่สไตล์แบบเมื่อกี้เลยไอ้ที่คือไอ้เสื้อถอดไปแล้วเหรอ ถอดไปแล้ว เจ้าก็เร็วกันจริงๆนะคะนี่อันนี้ก็สวย สไตล์สาวออฟฟิศเลยนะเนี่ยเราผู้ใหญ่อะชอบมาหางานเด็กไองานเดททรงนี้ เนี่ยเจ้าหญิงโซเฟีย เนาะไม่ใช่โซฟีนะพลอยขอโทษ พูดผิดอ่ะแม่ นะคะจริงต้องใส่ไม้เด็กนะอันนี้พลอยใส่ไม้ผู้ใหญ่ให้ดูเลย ลูกค้า80 โลค่ะ 102W ลูกค้า 102W นะคะงาน 80 กิโลเดทเด็กแฟชั่น winter นะคะเดทเด็กแฟชั่น winter อันจริงสีไหนก็สวยลูกค้านะคะบางทีไปเจอแม่แม่ใส่แฟชั่นไงแม่แม่ใส่แฟชั่นน่ะโอ้บางคนก็ชอบฟูฟูใช่ไหมชอบฟูฟูชอบฟุ้งฟิง นะแม่แม่วัยรุ่นบางคนก็แบบว่าชอบแบบสไตล์แฟชั่นสีเข้มๆหน่อยสไตล์นี้ก็แบบเผื่อถูกใจนะคะเอามาเปิดให้ดูแล้วกันนะ 102W 80 โล 7,500 บาทอันนี้ราชินีกูลมากอันนี้ feel เจ้าหญิงแบบ ไดอาน่า น่ารักไหมเรื่องนี้อ่ะไอเค้กก็ใส่ได้นะเมื่อกี้เด็กโตอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะลูกค้าเดี๋ยวไปต่องานแจ็คเก็ตนะคะตัวนี้รีวิวยังว่างเดี๋ยวทักไป CF กันตอนหลังบ้านแล้วกันเนาะ